วิธีที่ทำให้ชีวิตยืนยาวโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ณประเทศสหรัฐอเมริกา ในฤดูหนาว อุณหภูมิข้างนอกค่อนข้างจะหนาวเย็นมาก มีผู้หญิงคนหนึ่งรีบวิ่งเข้าไปที่ห้องลิฟต์เพื่อที่จะขึ้นไปทำงานในชั้นที่ 70 และเมื่อเธอวิ่งเข้ามาในห้องลิฟต์เธอก็เห็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่กำลังถือไอศครีมยืนอยู่ แล้วเธอก็ทักเด็กน้อยว่า หนูหนู ตอนนี้อากาศเย็นมากแล้ว หนูยังกินไอติมอีก ไม่กลัวไม่สบายเหรอ เด็กน้อยคนนั้นก็ยิ้มเฉยๆ แล้วก็ชี้ไปที่คุณยายที่ยืนอยู่ข้างหลังเขานั่นเอง แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ทักคุณยายสวัสดีค่ะ หนูน้อยก็บอกว่า เนี่ยยายของหนูอายุ103 ปีแล้ว เขายังแข็งแรงดีอยู่เลย แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เลยถามเด็กต่อไปว่า ที่เขาอายุถึง103 ปี และยังแข็งแรงอยู่ เป็นเพราะว่าเขากินไอติมเหรอหนู เขาบอกไม่ใช่ เป็นเพราะเขาไม่ยุ่งเรื่องของชาวบ้านนั่นเอง และเนี่ยครับก็ทำให้ชีวิตของคุณยายมีอายุยืนยาว บางครั้งเรื่องบางเรื่อง ปัญหาบางปัญหา สิ่งต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้ ไม่ใช่เรื่องของเราเลย แต่เราดันไปยุ่งกับมัน มันเลยกลายเป็นปัญหาของเราไปด้วย วิธีที่ทำให้ชีวิตยืนยาวอีกอย่างหนึ่งก็คือ ง่ายนิดเดียว ไม่ยุ่งเรื่องของชาวบ้าน เพราะงั้นปัญหาของเขาก็คือปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ